สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ธรรมนัสปล่อยโป๊ะ โพสต์หนุนสมรสเท่าเทียม ชี้พรบนี้มีประโยชน์กับประชาชน เพราะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะรัก แต่มติสภาไร้ชื่อร่วมลงมติทั้งสี่ฉบับ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เนื่องจาก YouTube มีการจำกัดการมองเห็นของช่องเรื่องเล่าข่าวเด็ด เพื่อให้ท่านผู้ชมไม่พลาดข่าวสารประจำวัน ทางทีมงานจึงได้สร้างช่องใหม่ ชื่อ insight NEWS ฝากกดติดตามได้จากลิงก์ข้างล่างด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ภายหลังจากที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร มีมติรับหลักการ ร่างพรบสมรสเท่าเทียมของพรรคก้าวไกล และร่างกฎหมายฉบับของรัฐบาล รวม สี่ ฉบับนั้น ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า สสพะเยา และหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทย โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า วันนี้ผมและพี่น้องพรรคเศรษฐกิจไทย ร่วมโหวตสนับสนุนพรบสมรสเท่าเทียม เพราะพรบนี้มีประโยชน์กับพี่น้องประชาชน เพราะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะรักและสร้างครอบครัวอย่างเท่าเทียมกัน นี่คือสิทธิ์ที่มนุษย์ทุกคนควรมีครับ สุดท้ายนี้ผมขอแสดงความยินดีกับพี่น้องประชาชนทุกท่าน สิ่งใดที่ทำแล้วเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน ผมธรรมนัส พรหมเผ่า และพี่น้องทุกคนยินดีครับ ร้อยเอกธรรมนัสระบุ ทั้งนี้จากข้อมูลรายงานการประชุมสภาผู้แทนราษฎร จากสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร พบว่าร้อยเอกธรรมนัสนั้นไม่ได้แสดงตนร่วมลงมติในร่างกฎหมายทั้งสี่ฉบับแต่อย่างใด ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด ฝากกดติดตามช่องใหม่ insight NEWS ได้จากลิงก์ข้างล่างด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ